กูยังว่าเธอคือปีศาจอู้ Girl wanna find when the lane long She is that like people, yeah, but I ain't no and bingo. Turn the fuck it down to disco. She for all money and my ego. 24 of a lane.
รู้แล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมที่มันกันด้วยเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการลบ add-on นะครับออกจากตัวเกมนะครับ ผมก็มีคนขอมานะเดี๋ยวผมจะรูปให้ดูนะโอเคนะครับก็ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เพื่อการเสียเวลานะครับผมโอเคก็อย่างแรกเลยที่ต้องมีนะครับ ก็เป็นแอป ES File Explorer นะครับ แล้วก็ต้องมี add-on ในตัวเกมนะครับโอเคแค่นั้นแหละนะคนดูซึ่งแอป RS File Explorer เมื่อกี้ผมพูดถูกหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมบอกว่า ES File โอเคนะครับก็ RS File นะครับ ถ้าผมพูดผิดเมื่อกี้ผม ไม่แน่ใจว่าผมพูดผิดไหมครับเมื่อกี้โอเคก็สามารถโหลดได้ใน Play Store นะครับผมอย่างที่ผมเคยบอกคลิปกันก่อนนะครับผมโอเคผมลืมเปิดเน็ตช่างมันโอเคพิมพ์ไปแค่ RS File ก็เจอแล้วนะครับผมโอเค แล้วก็กดทำงานกดเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะ ถ้าใครเพิ่งโหลดมาก็จะกดอนุญาตอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมแล้วก็จะเจอกับนี่นะครับข้อมูลในที่เก็บข้อมูลภายในนะผมเดี๋ยวผมขึ้น ลูกศรชี้ให้ดูอยู่นะผมก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ เกมนะครับผมโอเคนะผู้ชมอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันจะเป็นรูป Minecraft อยู่นะผมแต่ของบางคนก็อาจจะขึ้นไม่ขึ้นนะสำหรับรูปนะโอเคแต่ก็ลองอ่าน ชื่อด้านล่างก็เขียนว่าเกมนะผมโอเคก็ทำการกดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ com.mojang นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ เราก็จะมาโฟกัสกันที่2โฟลเดอร์นะครับก็จะมีโฟลเดอร์ Resource Pack นี่นะครับตรงนี้ผมกดค้างไว้แล้วก็ Behavior Pack นะครับผมโอเคนะครับ โอเคก็ทำเดี๋ยวเรามาดูที่ Resource Pack ก่อนนะครับผมโอเคนี่กดเข้าไปที่ โฟลเดอร์ Resource Pack นะครับผมปึ๊บนะครับก็เจอกับ add-on ต่างๆมากมายซึ่งผมก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าผมก็เคยแบบแจก add-on หลายอย่างนะครับก็จะแบบไม่ได้ทำการลบไปนะครับผมโอเคก็ ลองอ่านชื่อดูนะครับว่ามันมี add-on อะไรบ้างนี่อย่างเช่น When Mining แล้วก็ add-on ก่อนที่ผมเคยสอนลงไปนะครับแล้วก็ One Punch Man ก็มีโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับ add-on ที่ผมมีในตอนนี้นะแต่ของท่านผู้ชมอาจจะไม่เยอะเท่านี้นะโอเคนะก็ลองหาดูนะครับว่าต้องการที่จะลบตัวไหนนะครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะลบหมดก็ทำการกดค้างไปที่โฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ทำการกดด้านบนนี่นะครับที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยผมชี้ลูกศรให้ดูกดเข้าไปหนึ่งครั้งโอเคก็จะทำการเลือกให้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค แต่ของผมก็เอาเป็น เลือกเป็นเลือกลบสัก add-on หนึ่งอย่างเช่น add-on อะไรดี One Punch Man แล้วกันนะครับผมโอเค addon นี้นะ One Punch Man ผมก็ทำการกดค้างนะครับ แล้วก็ทำการกดลบนะครับผมนั้นตรงกลางเลยนะเนี่ย กดตกลงนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Resource Pack กดทำการกดย้อนกลับมาเลยนะครับ ผมก็จะกลับมาสู่หน้าตาแบบนี้นะครับ ที่ผมบอกให้โฟกัส2โฟลเดอร์นี้นะครับก็โอเคโฟลเดอร์นี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่โฟลเดอร์behavior pack นะครับผมก็ทำการกดเข้าไป แล้วก็หาเลยครับ add-on ที่ท่านผู้ชมต้องการลบนะครับผมจะลบ One Punch Man โอเค ก็ต้องทำการมาหาด้วยนะครับโอเค ดูการกดลบเหมือนเดิมนะครับ ผมตกลงโอเค ง่ายๆแค่นี้นะครับ ผมก็ทำการ ลบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแค่นี้นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมจะกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบายโอ้โหคลิปนี้มาไวไปไวนะครับคนดู